จุดแกะลายเทียนวัดป่าใหญ่อุบลราชธานี
เห็นก็ถามเลย วัดเขาเฮ็ดแต่แม่นเฮ็ดแต่เดือนสอง ว่าเขาเลย
รางวัล80,000เนาะ อันนั้นอีก
แต่มือนี้แต่ว่าเขาลงทุนหลายแสนนี่แหละ
สนับสนุนที่มันหลายแสน
ต่างกันมือ
ของต่างอำเภอหลาย
ไปต่างอำเภอ ท่านบ่ไปเฮ็ดอำเภอเขา บ่ไปเฮ็ดเมือง มาสร้างได้พี่
หาไม่โมกไง
นี่
หลายไม่โมก
เทียนเนี่ยรถไหนอยู่
ฮะ
เทียนเนี่ยรถไหนอยู่
ถามเดี๋ยวแกบ่ได้หา
ได้ อย่าไปเร่งเขาใช้ปีหน้าเลย ถ้านี่มันบ่แก่
โอ้ยเราแกไปเนี่ยตอนนั้นถามแต่ว่า ทั้งหลายไปเราจะบอกเอาได้อันนี้
อาดอดมื้อนั้นของเราเบิดเลย
แค่ว่าสีได้ โอ้ยอยู่ได้ไม่ได้ไง
ไปบอกมันเอา
ชั่วไอ้ไทยก็เบิ่งที่ชั่วอย่างไรตัวนั้น มีชั่วกันหมด
ได้มันเลย เราไปพิมพ์ไล่ มือ
แต่ไล่ไม่ยังหมดเลย สนใจ ได้สนใจกว่าเก็บไล่เก่ากว่า
อันนี้บ่เทียบเดี๋ยวเอาไปแห่งานออกพรรษานี่แม่นบ่ โอ้
แล้วว่าได้ติด
บ่ทันแล้วบ่
ติดแล้วจะติดเป็นแบบนั้น
บ่ สิติดเป็นแบบนั้นแม่นบ่
รอขึ้นรถ
ล่อขึ้นรถแม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้
รอขึ้นรถ
แบบเขาเอิ้นติดพิมพ์บ่
ติดพิมพ์
โอ้
ติดพิมพ์ประเภทใหญ่
ติดพิมพ์ประเภทใหญ่
แยก
เป็นไงล่ะหลอกใส่ขา
อ๋อ เอาพิมพ์มาติดเนาะ
แต่ตัวใหญ่บ่ได้เอามาใส่มัน ตัวใหญ่มันติด นาลีจังซั่นติดลายตัวนั้น ใหญ่ แต่ตัวนั้น
ไปอยู่
ใส่
ไปอยู่
อยากใส่
แบบติดพิมพ์นะ เอ๊ะแบบแกะสลักที่เขาอยู่ตรงนั้น
อะไรอยู่ ใช้ของข้างๆก็ข้างๆก็ได้
ไปมัน เนียนเนี่ย เอาอีกน้อย มันยังเป็น
โอ้นี่แบบพิมพ์แม่พิมพ์มันบ่ได้
แม่น
โอ้
ออกกันเบิด
โอ้
บีบลงไป เนี่ย บีบลงไปมันจะมีปูดปัดปูดปัดเลยนวลเลย
โอ้งามเนาะ โอ้ บาทก็ไปติดน่ะแม่นบ่อ้ายไปติดน่ะบ่
ครับผมติดครับผม
โอ้
อารมณ์เนี่ยเขาแล้วล่ะเขาแล้วล่ะ น้ำก็เย็นเบิดแหละ
ติดบ่ มันบางบ่ เอาเซล มันหนามันหอนนี่อย่างนี้
Every journey I take leaves a lasting impact. Traveling the world only makes me realize just how much more there is
เดี๋ยวบ่ได้บ่
โอ้ย มีแห้งกับโฆษณาดิ
to explore.
เมื่อเพลงอยู่ละมวน หาวร้าย กับเมื่อย
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง
เมื่อเพลงอยู่ละมวน
48 ชั่วโมง
เอาน้ำร้อนใส่น้ำตัวนี้
แม่นครับ
ถ้ามันเย็นก็ใส่น้ำร้อนได้
โอ้ อ๋อบ่
แม่นครับถ้ามันอุ่นๆก็ใส่
โอ้มันตัวอุ่นๆเนาะ
ถ้ามันเย็นปั๊บมันจะแข็งครับ
มันจะแข็งครับมันจะอัดบ่ได้
บ่
มันจะไปยาก
โอ้เออมันต้องอุ่นๆแน่เนาะ
เนื้อสุกเบิดครับ
บ่
มือจับแต่น้ำร้อนนะครับ
อ๋อ
มือด่านมือได้
ใช้เวลาโดนบ่ได้อ้ายจังแล้ว
ต้นใหญ่ก็2 เดือนกว่า
2 เดือนพุ่นบ่
ครับ
โอ้ย แบบที่เขาแกะเขาแกะอยู่ไสน้อฮะ เทียนแกะ
เทียนแกะก็อยู่ เมืองเดชแล้วก็วัดไอ้วัดผา
โอ้วัดผาวลินนั่นบ่
ครับ
อ๋อก็
วัดหนองบัว
น้อง
น้องบัวบ่ได้แกะ
น้องบัวปีนี้บ่มี
โชว์ครับ
บ่ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้ที่หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้แกะเพิ่นว่า
สลับจังซี่นะครับภายในที่หนึ่งก็โชว์ครับ
เอ้าคันมันถูกแดดแห้งๆนี่มันสิบ่เปื่อยบ่
เอา มีสีครับสีห้องก่อน
บ่
แม่นตัวนี้เฮ็ดให้มันเป็นนูนขึ้น มันแยกชั้นกันนะ เสียงเสียกเอาปูนปั้นกัน
อืม
มันใช้เวลาเร็วคือต้นเทียนเทียนเนา
อืม โอ้เจ้าเก่งเนาะเจ้าเนาะ เฮ็ดมาโดนแล้วบ่เจ้า จะปั้นมาโดนแล้วบ่
จำบ่ได้ครับเฮ็ดมาแต่น้อย
ตั้งแต่น้อยพุ่นบ่ โอ้
10ขึ้น
เจ้าคนอุบลนี่บ่เจ้า
แม่น
บ่โอ้เฮ็ดมาแต่น้อยเลยนะ โอ้เก่งเลย บ่สิ20 ปีบ่เฮ็ดมานี่
อะไรครับ
บ่สิ20กว่าปีแล้วบ่เฮ็ดมานี่
บ่ฮอดครับเดี๋ยวนี้ก็ 28 28ปี
บ่ ก็เฮ็ด10เกือบ 20นะ
ประมา ณ10ครับ
10บ่
แม่นเขาก็หัดใหม่ๆก็ตัดลาย
บ่ ข้อยละว่าอยู่นี่เขามีแกะสลักติเดี๋ยวสิไปเบิ่งเขาแกะสลักก่อนหน้าวัดอันนี้เพิ่นบอกอยู่ข้างในเพิ่น
นี่มันใหญ่ๆเนี่ยวัดผา
เออวัดผาวลินเนาะ
แม่นมันมีวัดปีนี้เขาน่าจะอันมีวัดผากับ อำเภอเดชสองอำเภอเพิ่นน่าจะอันนี้กันแล้วอีกวัดหนึ่งก็วัดชัยมงคล
อำเภอเดชนี่บ่ เออเพิ่นบอกอยู่แถวๆทรงศรีเมืองนี่แม่นบ่
แม่นครับวัดชัยแถวทุ่งศรีเมือง
อ่า วิหารพระเจ้าใหญ่อินแปง วัดป่าใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี